สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น SUZUKI CARRY นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น TS ZRO นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อดูค่า อุณหภูมิต่างๆ ของรถให้ละเอียดขึ้นนะครับ เนื่องจากรถ SUZUKI CARRY จะไม่มีวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ จะมีแค่นะครับ ความเร็วนะครับ มีน้ำมันแล้วก็มีระยะทางแบบนี้นะครับ บอกแค่นี้เองนะครับ ลูกค้าก็เลยมาติด smart gauge ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น TS ZRO นะครับ เพื่อดูค่าต่างๆของรถให้ละเอียดขึ้นนะครับ ในเรื่องของความเร็ววัดรอบอุณหภูมิน้ำแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกจ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ในรถคันนี้นะครับ เป็น Carry นะครับคันนี้ 2019 นะครับคันนี้เลย เลือกใช้เกจนะครับ เป็นรุ่น TS ZRO นี้นะครับ ตัวเกจนะครับ ก็สามารถนะครับ บอกค่าต่างๆของรถนะครับ ในเรื่องของนะครับ วัดรอบนะครับเนี่ยนะครับ เหยียบก็จะขึ้นเลยนะครับ วัดรอบนะครับ จะมีวัดรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ มีอุณหภูมิน้ำนะครับ อยู่ที่ 96 องศานะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ แจ้งเตือนเลยนะครับ อยู่ที่ 13.5 มีนาฬิกาให้ตรงนี้นะครับ มีแถบไฟ bar light เตือนด้านล่างนะครับ เมื่อค่าต่างๆ ที่เราตั้งเตือนไว้ถึงค่าที่เตือนไว้ตัวแถบ bar light ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมเสียงแจ้งเรานะครับ ตัวเกจสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับนี่ก็เป็นหน้าจอ ที่2นะครับ ตัวเกจจะ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ สังเกตได้นะครับ หน้าจอที่3นะครับ หน้าจอที่4ครับ หน้าจอที่5นะครับ นี่จะเป็น vacuum นะครับ หน้าจอที่6จะบอกค่ารวมแบบนี้นะครับ ให้ทั้งหมด8ค่านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากความเร็วนะครับ วัดรอบอุณหภูมิน้ำนะครับ แบตเตอรี่นะครับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ระยะเวลาที่ขับรถนะครับ ระยะทางทิศที่รถหันหน้าไปนาฬิกาด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี ระยะการ test ความเร็ว test เบรกนะครับ มีค่าต่างๆ PID ให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวเกจจะเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปเซตเตือนค่าต่างๆ ได้นะครับ เป็นภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่ใช้ SUZUKI CARRY อยู่นะครับ และสนใจอยากจะติดตั้ง OBD สวยๆแบบนี้นะครับ เพื่อดูค่าของรถให้ละเอียดขึ้นนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ร้าน OBD SHOP นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆหล่อๆนะครับ ใน SUZUKI CARRY ปี 2019 คันนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ